อรุณสวัสดิ์ค่ะชีวิตไม่สิ้นหวังยังสัญจรอยู่ที่หัวหินนะคะเราอยู่กันที่สวนโมกข์หัวหินที่ชาวบ้านเขาพูดกันถ้าขับรถข้ามสะพานนะคะที่จะมาทางปราณบุรีแล้วก็มองทางซ้ายมือไว้ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเข้ามาแถวแถวหมู่บ้านเขาตะเกียบจะมีป้ายนะคะเล็กๆที่เขียนว่าสำนักสงฆ์เขาสันตินั่นคือชื่อที่จะพาท่านเข้ามาที่บริเวณนี้ที่นี่มีลานหินโค้งที่นี่มีหอสมุดท่านพุทธทาสนะคะแล้วก็ยังมี สถานปฏิบัติธรรมหรือว่าหอปฏิบัติธรรมชื่อหอแปดเหลี่ยมอาคารแปดเหลี่ยมซึ่ง ทำให้เรานึกถึงการที่นั่งสงบเย็นอยู่ที่สวนโมกเป็นอย่างมากดังนั้นและวันนี้นะคะผู้ที่เป็นขวัญกำลังใจของที่นี่และท่านได้จำวัดที่นี่มาถึง3 เจเนอเรชันถึง3รุ่นแล้วนะคะ พระอาจารย์ดาวเรืองค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เป็นพอ
พระอาจารย์เจ้าค่ะเมื่อวานนี้พระอาจารย์ก็พาชมนะคะว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้างแล้วก็เราก็มานั่งกันที่ตรงนี้ที่ลานหินโค้งแบบนี้พระอาจารย์แสดงธรรมตรงนี้ด้วยไหมเจ้าคะ
ก็นี่ก็เป็นการสนทนาธรรมกันแบบนี้นะที่นี่
เจ้าค่ะ แบบนี้
แบบนี้ที่นี่นะ
เจ้าค่ะ คำถามอะไรเจ้าคะที่คนถามมากที่สุดเลย
ก็ บางทีคนถาม มันก็ทำให้เราเข้าใจชาวพุทธเนี่ยถามปัญหานี่บางทีมันไม่ใช่อธิพรหมจรรย์นะ
แปลว่าอะไรเจ้าคะ
คือว่าเงื่อนต้นของการปฏิบัตินะก็จะถามว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอย่างเงี้ยนะ
เรียกว่าจักวงวงอยู่
เรื่องจากวงไอ้ที่นี้เรื่องแบบนี้เนี่ย ก็ไปเปิดดูพระไตรปิฎกบางเล่มทั้งเล่มท่านจะไม่ตอบนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอบแล้วเนี่ยมันก็พิสูจน์ไม่ได้มันไม่เป็นสันทิฏฐิโกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นเราก็จะพยายามก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงคือจะไม่ตอบเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
เราจะวกเข้าหาประเด็นว่า ไอ้เรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมันคือความทุกข์ ไอ้ความทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับลูกศรเสียบอกเราอยู่นะแต่เราไม่สนใจที่จะ เพราะอะไรก็ตามเราไม่สนใจที่จะถอนเอาลูกศรออกอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันพิสูจน์ได้
ค่ะ ค่ะ
ในความทุกข์เนี่ยมันเกิดอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วว่าคนเข้าใจธรรมะจริงๆเนี่ยเข้าใจธรรมะแล้วปฏิเสธไม่ได้หรอกนะว่า เราไม่มีเวลาศึกษาธรรมะ
เจ้าค่ะ
เพราะทุกข์เนี่ย ในธรรมจักรก็บอกว่าทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้แล้วก็รู้ได้แล้วนะ แต่ว่าความทุกข์เกิดเนี่ยเราไปเกลียดทุกข์เราไปกลัวทุกข์เราไปเป็นทาสของความทุกข์เสีย แล้วมากเข้าแล้วทนไม่ไหว บางทีก็ถึงกับฆ่าตัวตายไปเลยคือหนีความทุกข์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่จริงๆแล้วความทุกข์มันเกิดขึ้นมาให้เราศึกษามันนะ
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วเราก็จะย้อนไปหาสาเหตุมันมาจากอะไร แต่ความทุกข์ในอริยสัจเนี่ยมันเกิดมาจากตัณหาเกิดมาจากความอยากของเรา ธาตุแท้เนื้อแท้ของมันเนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
คือมันไม่เที่ยงเลย
มันไม่เที่ยง แล้วบทสรุปอย่างหนึ่งที่เรามองข้ามก็ไปเสียนะสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเนี่ย ความโศกความลำไรลำพันเนี่ย พ่อไม่ค่อยต้องอธิบายเท่าไหร่แล้วเพราะมันรู้ๆกันอยู่แล้ว
เพราะมันทุกข์
แต่ว่าไอ้ เขาเรียกนิทานสัมภวะบ่อที่เกิดของมันเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไง
ค่ะ
มันมาจากว่าเรายึดมั่นถือมั่นไอ้ขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเรา
อืม
พอมีตัวเราแล้วมันก็ต้องมีของเราไงที่จริงแล้วเรา
อ๋อ
ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นนะ
อืม
แล้วเราจะอยากจะให้สิ่งนั้นน่ะมันเป็นเหมือนที่เราต้องการอย่างเงี้ย
คงอยู่อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้ตอบสนองเราว่ามันจะเป็นตามที่เราต้องการมันแล้วแต่เหตุปัจจัยไง
อืม ค่ะ
ที่เราปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะเราปลูกต้นไม้กระถางเนี่ย
อืม
บางทีเราก็อาจจะคิดว่าลืมรดน้ำ
เออแต่อยากได้ดอกมากเจ้าค่ะ
มันจึงเหี่ยวเร็วโรยเร็วนะแต่ดอกบัวเนี่ยมันเกิดในน้ำเจริญในน้ำมีน้ำพยุงไว้ แต่สังเกตแล้วมันก็ให้ความ เบ่งบานให้ความสดชื่นกับเราอยู่แค่ 2-3 วันแล้วมันก็โรยไปมันเปลี่ยนแปลงไป
เจ้าค่ะ
อย่างนั้นแหละแต่ว่าเราเนี่ยพอเราชอบสิ่งไหนก็อยากจะให้อยู่กับเรานานๆเรียกว่าไปมีอภินันทติเพลินอย่างยิ่งในสิ่งนั้นแล้วก็อภิวัสติพร่ำสรรเสริญอย่างยิ่ง
เจ้าค่ะ อืม
แล้วก็อัปโชหายติปักใจฝังใจอย่างยิ่งอยู่กับสิ่งนั้น
อืม
พอสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงในช่วงที่เราความรู้สึกอย่างนี้
อืม
ไอ้ความโทมนัสใจความคับแค้นใจมันก็จะเกิดขึ้นกับเราไงแต่ว่าถ้าวิธีปฏิบัติก็คือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้ไอ้สิ่งนี้นะมันไม่เที่ยงนะวันนี้มันเป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปความจริงมันเปลี่ยนอยู่มันยังคิดเป็นวินาทีไม่ได้สุดท้ายไปเพราะมันเปลี่ยนเร็วอย่างกระทั่งเราไม่สามารถมองด้วยตาเนื้อเห็น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราต้องตั้งจักษุปัญญาขึ้นมาแล้วมันก็จะมองเห็นว่าโอ้สิ่งเหล่านี้โอ้มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอะไรตลอดเวลาเนี่ย
เจ้าค่ะ ค่ะ
แม้ตัวชีวิตเราอย่างนี้เราก็ไม่รู้วันหนึ่งมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะ
เจ้าค่ะ
เห็นในความแก่เนี่ยมันคืบคลานเข้ามาหาเราอย่างเชื่องช้า
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่า <coughs> มันแก่ไปเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยไอ้ความเจ็บมันเหมือนกับฟ้าแลบไอ้ความตายเหมือนกับฟ้าผ่ามันก็เป็นการเตือนว่าเราอย่าเมาในวัยอย่าเมาในความไม่มีโลก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไอ้สิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่ว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันด้วยปัญญาแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้สอยประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงได้โดยที่มันไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ย เราไปจับไปยึดมันเข้าตรงไหนเข้านะ ไอ้ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นกับเราเพราะไอ้ความทุกข์ถ้ามันเผลอไปอย่างนี้เข้าผลก็ออกมาเป็นความทุกข์นั่นแหละ
ค่ะ
ที่ว่าทุกข์เกิดเราก็ไปเกลียดทุกข์กลัวทุกข์เสียอะไรเสียเราไม่เคยศึกษามันไง
เจ้าค่ะ อืม
ถ้าเข้าใจธรรมะแล้วเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้เราก็ว่าเราไม่มีเวลาศึกษาธรรมะ
อืม
เพราะว่าขอความพุทธศาสนาเนี่ยมันเริ่มต้นที่ความทุกข์ไง
อืมเพราะเรามีกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
แล้ว มันซึ่งมีอยู่ทุกวันนั่นแหละแต่ทีนี้เราไม่รู้ไงเราไม่ได้มาได้ยินได้ฟังคำสอนพุทธเจ้าเราก็คิดว่ามันคนละเรื่องกัน
อืม เจ้าค่ะ
และคำว่าธรรมะธรรมะเนี่ย มันก็แปลกนะ พอใครมาที่นี่ลองถามธรรมะคืออะไรนี่งงทั้งๆที่เราได้ยินมาตั้งแต่อ่อนต่อออกนะไปฟังธรรมไปแสดงธรรมไปปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
พอหา คำจำกัดความกันแล้วเราไม่รู้ไง
เจ้าค่ะ
ยังเป็นงั้นนี่ธรรมะที่สี่ความหมายที่ท่านอาจารย์พุทธทาสนิยามไว้นะว่าธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือกฎของธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติและธรรมะคือผลที่เกิดมาจากการทำหน้าที่
ค่ะ เจ้าค่ะ อืม ค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือว่า
ค่ะ
ธรรมะได้สนทนากับหลวงพ่อ ก็พยายามที่จะให้เขาเข้าใจว่า ธรรมะมันคืออะไรแล้วเขาจะได้นำไป ประพฤติปฏิบัติที่บ้านนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ละสมมติง่ายๆนะ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้กิเลสมันเกิด เช่นเราใช้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยถ้าเราคิดว่าเราจะแต่งให้มันสวยให้มัน
อืม เจ้าค่ะ
งามอย่างนั้นอย่างนี้นะมันก็ทำให้เกิดกิเลสแล้วมันเอ๊ะมันจะสวยหรือไม่สวยอะไรแต่ว่า
เจ้าค่ะ <laughs>
เรายถาปัตตยังปวัตมานังสิ่งเหล่านี้ คือเสื้อผ้าและคนผู้ใช้เสื้อผ้านั่น
อืม ค่ะ
ธาตุมัตตโกเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสโตมิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิชิโวมิได้เป็นชีวะอันเป็นบุคคลสุญโยว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน เห็นไหมถ้าเรารู้สึกอย่างนี้เรียกว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วปฏิบัติธรรมท่านสูงด้วยเรื่องว่างเรื่องไม่มีตัวตนด้วยนะแล้วก็ยังมีข้อต่อรองให้อีกว่าตอนนี้มันลึกไปมันสูงไปก็เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมครั้นมาถูกเข้ากับกายอันน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้เห็นไหมเราพิจารณาอย่างนี้สักหน่อยมันไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ยอย่างน้อยมันก็ควบคุมกิเลส
เจ้าค่ะ
ไม่ให้มันเกิดกับไอ้เสื้อผ้าหรืออาหารแล้วก็พิจารณาอย่างนี้แหละเช่นอาหารถ้าเรา เห็นปุ๊บเนี่ยนะพอเห็นกันแน่นี่เป็นกุ้งเป็นปลาเนี่ยเห็นโดยความเป็นธาตุเงี้ยมันทำความรู้สึกไม่ใช่กุ้งไม่ใช่ปลาไม่ใช่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติบุคคลผู้กินก็เป็นเพียงธาตุสิ่งที่เรากินอยู่ก็เป็นเพียงธาตุถ้าเรารู้สึกอย่างนี้แล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้าน้ำลายมันไหลตอนแรกมันก็จะหยุดไหล
<laughs> เจ้าค่ะ
แล้วใจมันก็จะสงบขึ้นเย็นขึ้นถ้าเข้าใจแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่มีแล้วศึกษาธรรมะ
เจ้าค่ะ และนี่ก็คือธรรมะในธรรมชาติเจ้าค่ะ
อันนี้ธรรมะที่เราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บางคนโอ้ยเรื่องนี้อย่าเอามาสอนมันลึกไปมันสูงไป
ใช่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่มันเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรานี่เราอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างร้อนหรือเย็นล่ะ
ใช่
เราต้องการชีวิตที่เย็นเราก็ต้องพิจารณาอย่างนี้แหละ
เจ้าค่ะ
เราพิจารณาสักหน่อยไม่ได้เสียหายอะไร
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ เจ้าค่ะนะคะ นี่คือพระอาจารย์ดาวเรืองนะคะแห่งสวนโมกข์ของหัวหินหรือว่าสำนักสงฆ์เขาสันติ และนี่ก็คือธรรมะที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่มีเวลานะคะ ก็พิจารณาธรรมะในธรรมชาติ พบกันได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ชีวิตไม่สิ้นหวังกราบขอบพระคุณและสวัสดีจากหัวหินค่ะ